นะครับมาแล้วครับโยนแล้วโยนโยนมงโอ้โหลูกนี้ประตูเซฟได้เข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าไปเคลียร์มาเคลียร์เคลียร์เคลียร์โอ้โห ไม่ผ่านครับตรงนี้ กล้องอาจจะลายนิดนึงนะครับเพราะว่าพอดีมาตัดสินฟุตบอลครับไม่ได้เอากล้องมาด้วยขากล้องมาด้วย เราไปแล้วครับตอนนี้ทีมวารินได้บอลตัวแล้ววาริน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 ใส่บอลชนวารินวารินจ่ายแล้ววารินจ่ายมาจ่ายไปแล้ววารินวารินเอาเอายูเบียยูจ่ายลูกนี้วารินเอาลุดเดียวลุดแต่ล้มแต่ล้มแต่ล้มเอาเอาเอาลูกนี้ลื่นล้มโอ้โหเอาเลยเลยกล้องเลยกล้อง โอ้เป็นยังไงเอาไปแล้วไปแล้วโอ้ยสวัสดีสี่สิบแปดคนดูแล้วครับ นี่ครับหน้าสนาม ยู บี อาร์ ยู ครับห้าสิบสี่คนดูหกสิบครับ นะครับขอบคุณครับทุกคนที่เข้ามาดูนะครับตอนนี้ก็นะครับบอลนะครับ ยู บี อาร์ ยู แล้วครับของนะครับมหาลัยราชภัฏอุบลแล้วครับซ้อมไปประเทศจีนแล้วครับ นี่แหละครับ บรรยากาศแล้วครับไปดูแล้วครับนี่ครับ